โอ้เหมือนสวงสวรรค์น่ะ Paradise on Sky
Yeah. See, what ภูเขา there?
ภูเขา
ภูเขา
นู่น
Rock
ภูเขา
down there.
มันทุกอย่างมันเล็ก
ที่เรามองเห็นเป็นวัดภูข้าวเด้อจ้ะปูน อันนี้ก็คือวัดภูสิงห์จ้ะวัดภูสิงห์ตอนตรงจุดนี้จ้ะ พอดีวันนี้เป็นวัน สงกรานต์จ้ะ ก็เลยมาเที่ยวจ้ะ ข้างบน ดูข้างบนก่อนนะคะ ไปกิน อ่ะเย็นๆว้ายฝนจิตตกตัวในมือนี่แม่ วิวทิวทัศน์ อยู่ที่ วัดภูสิงห์นี่แหละจ้าตอนนี้อยู่วัดภูสิงห์ นี่ไอศครีมมาหัน ไอศครีม have here yeah I don't know เหมือนแดนสวรรค์ป่ะจ๊ะ เหมือนดินแดนสวรรค์ของ ไม่ค่อยเห็นดอกสวรรค์ แต่ว่าจินตนาการไป คิดว่ามันจะเป็นอย่างสี่เนาะ บอส โอ้ ไม่ นั่งรถนั่นแหละเดินกลับไม่ถึงง่ายหรอก วัดภูสิงห์จ้านี่เด้อวัดภูสิงห์ถ้าหากผู้ใดอยากไปอยากมาผู้คนก็มาเยอะจ้ะสงกรานต์ ผ้าผู้เฒ่าผู้โถผ้าพอผ้าแม่นี่แหละมาเล่นมาเที่ยวนี่แหละจ้ะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างเพื่อจะไปดูเพิ่นมีกิจกรรมอยู่ด้านล่างอีกจ้ะ ดอกเอียงจ้ะสวยสวย โอ้โห อยู่วัดภูสิงห์จ้ะ อยู่ตรงจุดนี้อยู่วัดภูสิงห์นะคะ อีฉันล่ะจ้ะ <laughs> โอเคจ้าเดี๋ยวเราจะลงไปอีกข้างล่างนะจ๊ะ อันนี้เป็นอยู่ด้านบนนะคะเป็นหมอกเป็นควันจ้ะ วิวทิวทัศน์สดสวยงดงามมากๆอยู่ที่ วัดภูสิงห์จ้ะคือกันกับเมืองเหนือเนี่ยแหละจ้ะเหมือนเมืองเหนือเลยนะคะ อยู่ที่วัดภูสิงห์จ้ะ ชมบรรยากาศ พระไง วันนี้เป็นวันที่12ทุกคนก็มา ทำบุญ ขอพรเพื่อว่าจะมีสิ่งดีๆเข้าไปในชีวิตของเฮาล่ะ ทุกคนมาก อันนี้ก็จะเป็นคลอง นี่ เป็นพญานาคจ้ะนี่เด้อจ้ะ เป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามอีหลีจ้ะอยู่ที่วัดภูสิงห์จ้ะ แต่ว่าตอนนี้อากาศ ฝนกำลังสิตกจ้ะ เมืองภูสิงห์ คือกันกับเมืองเหนือป่ะจ้ะ โน้นจะเป็นถนน หนทาง ตรงจุดนั้นก็จะเป็นภูข้าวนะคะ แต่ว่าเมื่อนี้ตอนนี้ฝนกำลังสิตก เป็นไงจ้ะ พระอาทิตย์ ส่วนตรงจุดที่เรามองไปดูล่ะ เห็นเป็นเมฆหมอกเป็นควัน โน้น แม่น้ำเด้อจ้ะคุณ ที่เรามองเห็นไกลๆนะ จะเป็นน้ำ คือกันกับน้ำท่วม ภูสิงห์ก็จะมีฟิวบรรยากาศ ห่วยบ่แพ้กับเชียงใหม่ด้วยจ้ะ ไม่แพ้กับเชียงใหม่นะคะ ไอ้พวกนั้นมันทำอะไรกันอยู่เนาะ รอยพระพุทธบาท แค่น ตั้งเหรียญ มีเหรียญตั้งหรือเปล่า เด้อจ้ะอันนี้ก็จะตั้ง เหรียญ สาธุ
นี่
เพิ่นว่าตั้งเหรียญ ได้กะสิ
สวยงาม
ตั้ง
มา2 บาทหนึ่งขอ
อ่ะ
อีกบาทหนึ่ง
สาธุ
ย่าไม่มีบุญ
นี
นี่
่
นั่น
แม่หาวิธีตั้งก่อน
เขาตั้งยังไง
หาวิธีตั้งเอานะคะ
เมื่อกี้ย่าเกือบได้แล้ว
แต่ก่อนตั้งได้ไม่มีสมาธิเนาะ
ย่าดูของหนู
หาจุดหามุมหาจุดหามุมได้
ก็ยาก แบบนี้ไม่ได้นะ อันนี้คือเรียกไม่มีบุญ แค่ตั้งขอบขอบ
มีบุญอย่างน้อยมีบุญไหมเนี่ย
มันไม่ม
มี
อย่างน้อยไม่ อย่างน้อยตั้งไม่
หามุมหามุมเดี๋ยวย่าน้อยหามุมก่อน
แต่ก่อนตอนนั้นตั้งได้
อย่ารบกวนสมาธิย่ามาดู
นี่ย่าจะตั้งตรงนี้
เดี๋ยวให้ย่าหาวิธีตั้งเอา
สาธุให้ตั้งได้นะ
เดี๋ยวไปโดนเหรียญคนอื่นล้มนะลูกนะ
ตั้งตรงไหนตอนนั้นตั้งง่ายๆ
ตั้งรอบเดียวได้เลย
ตอนนี้ไม่นิ่งไง
เพราะว่าไม่มีสมาธิ
ใช่ <laughs>
ตั้งซิตั้งให้ได้หนึ่ง
ไม่มีสมาธิตั้งไม่ได้ตั้งได้หรอปะ
ได้แล้วจ้ะ ตัวพานนี่ไงของน้อง
ใครเป็นพี่ใครเป็นน้องเนี่ย
นาน
ได้แล้วเห็นไหม
สาธุ
ได้แล้วสาธุ
ขอบคุณค่ะ
ได้แล้ว
ไป
ของหนูได้แล้วของหนูมีตั้ง2
ไป
อัน
ล้มเลยเหรอ
ไม่ล้มของหนูไม่ล้มสักอัน
อ่ะเดี๋ยวเราจะไม่ทันไอ้ที่ข้าเจ้า
เนี่ยน้อยถ่ายกิ้งก่าไหมน่ะ
ไหน
นู่น
โอ้โห
ซูมกล้องซูมกล้อง
โอ้เห็นแล้ว
อ่ะ
เป็นลูกไดโนเสาร์นั่นน่ะ
พญานาค
ไม่ใช่
มันเป็นมังกร
เนี่ย แสดงตอนนี้แหละ ไป อ้อมไปด้านนู้นก็ได้
ดูทางนู้น อันนั้นวัดอะไรมองเห็นไหมลูก
เอ้ยเซลฟี่บอส
ดูเซลฟี่
เซลฟี่
<laughs>
<laughs>
เช็คมุม
ขึ้นมาตอนนี้อากาศโอเคอยู่นะ จับกล้องให้หน่อยนิดนึง สวัสดีค่ะตอนนี้เด้อจ้าจะพาชม ไอ้มรดกของจังหวัดกาฬสินธุ์นี่จ้ะ ผู้ใดสิมาชมก็มาเลยเด้อจ้ะมรดกของจังหวัดกาฬสินธุ์ คือวัดภูสิงห์จ้าสวยงามก็จะเป็นพญานาคจ้ะ อยู่พญานาคแต่ตอนนี้อากาศก็โอเคมากๆจ้ะ สุดยอด ไปสามารถจับลิ้นพญานาคได้เหรอเนี่ย <laughs> จับลิ้น
พญานาคจะจักร
โอ้โอ้ยโอ้ย <laughs> ไม่จักกะจีหรอก อันนี้ต้นสะแบง จ้ะเดี๋ยวลั่นระฆังลั่นระฆังสักหน่อย นี่ สาธุ สาธุ อันที่หนึ่งสิตีเอาไอ้ ตีเอาเงินอยู่นี่อย่าบัง อันที่สอง
เดี๋ยว
สิตีเอาทอง
ฮะตีอะไรนะ
ขอจักอันละจักสิได้
สาม
อันที่สาม ตีเอาบุญเอาทาน สาธุ บ่ผัวได้แล้ว <laughs>
อันที่หนึ่งขอ ไปโรงเรียนใหม่
พอแล้วค่ะอย่าทำคลิปทีละเยอะ
Beautiful.
เอาไปผูก ไปผูกไว้
ปิน ปิน เขาเอิ้นอีหยังเกาะ
เราสเบ
มาเที่ยวสงกรานต์บ้านอีฉันเด้อจ้า สวยงามจ้าบ้านอีฉัน